สวัสดีครับท่านผู้ชม ลูกศิษย์หลวงปู่สวง พระโพธิสัตว์ทุกท่าน ตอนนี้ยอดผู้ติดตามประวัติแท้จริงของหลวงปู่สวง ผ่าน หนึ่งหมื่น คนแล้ว ผมจึงขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามครบผ่าน หนึ่งหมื่น คน ผมไม่ค่อยได้ลงคลิปต่อเนื่องเหมือนช่องอื่นๆเท่าไหร่นัก เพราะเวลาผมเดินทางทำภารกิจเกี่ยวกับหลวงปู่สวง ผมก็ไม่ค่อยได้ลงคลิป การเดินทางทำภารกิจสืบตำนานแท้จริงของหลวงปู่สวง ผมได้พบเจอเรื่องราวมากมาย ที่ผมถ่ายภาพเก็บเรื่องราวเอาไว้ สามารถนำมาเล่า สี่ห้า เดือนก็ไม่หมด เช่นเรื่องราวการเดินทางตามรอยหลวงปู่สวงไปทั่วภาคเหนือของประเทศไทย ผมก็มีคลิปมากมายยังไม่ได้ลง และคลิปการเดินทางทั่วประเทศกัมพูชา ผมก็ลงไปบางส่วนยังเหลืออีกประมาณครึ่งหนึ่ง แล้วก็มีคลิปตั้งแต่เข้าพรรษามา ก็มีอีกมากมายหลายคลิป รวมแล้วเป็นร้อยคลิป การดูคลิปเรื่องราวเกี่ยวกับหลวงปู่สวงของช่องนี้ ก็มีตัวเลขปริศนา ตัวเลขปริศนานี้เป็นตัวเลขแห่งโชคลาภ งวดที่ผ่านมาก็มีผู้ได้รับโชคลาภหลายคน หลายๆคนก็ได้โอนเงินมาสนับสนุนการเดินทางทำภารกิจเกี่ยวกับหลวงปู่สวงที่ฤาษีเก้าเฮงทำอยู่ในปัจจุบัน งวดวันที่ สิบหก กรกฎาคมที่ผ่านมา เป็นงวดวันเข้าพรรษา ผมได้อธิษฐานบอกหลวงปู่ว่า หลวงปู่ครับ ขอให้ออกเลขที่ผมลงในคลิป จะได้พิสูจน์ว่าช่องนี้เป็นช่องที่หลวงปู่สวงเลือกมาทำประวัติแท้จริงของท่าน แล้วเลข ห้าสาม ก็ออก เป็นเลขที่ผมฝันว่าหลวงปู่สวงให้ผมไปที่ก้อนหินสามก้อน หินก็ห้า สามก็คือสาม เป็นห้าสาม ถ้าเป็นเลขสามตัวก็เก้าห้าสาม เลขนี้ผมได้พูดในคลิปว่า อ่าบันไดขึ้นเขาภูตะแบง ชั้นแรก หนึ่งพันเก้าสิบสอง ขั้น ออกไปแล้ว สองเก้า บันไดขึ้นเขาภูตะแบงช่วงที่สอง สองร้อยห้าสิบสาม ขั้น งวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม ออกตามเลขท้ายจำนวนบันได สองร้อยห้าสิบสาม ขั้น และออกตามที่ผมนั่งสมาธิหลวงปู่สวงมาบอกให้ผมไปที่ก้อนหินสามก้อน งวดต่อต่อไปขอให้ทุกท่านโชคดีจากการดูคลิปเรื่องราวประวัติตำนานแท้จริงของหลวงปู่สวงจากช่องนี้ขอเชิญทุกท่านดูคลิปเรื่องราวที่ผมเดินทางทำภารกิจสืบตำนานแท้จริงของหลวงปู่สวง ที่
มี
เขาภูตะแบง
ต้มยำไก่
ประเทศกัมพูชาได้เลยครับ
นะฮะ ต้มยำไก่แบบเขมรสงอจรุนะฮะสงอจรุ สงอจรุเนี่ยก็คือการต้มแบบนี้ถ้าบ้านเราก็ต้มยำนั่นแหละ มาเอาคุณ
ต้มยำเต้
ไอ อันนี้เป็นบ้านน้อง น้องน้องชายทางทางตะเบาะนี้นะฮะ อ่า อันนี้ก็ตาเจียอันนี้ตาสำโรง
นี่ ดึกดื่นไอ้ยามค่ำคืนนะอยู่กับบรรดานักบวชนักพรต พระ นะฮะ ตะเบาะ แล้วก็อันนี้ก็ผู้ถือศีลนะ สองคนแล้วก็นี่อันนี้ก็ฤาษีเก้าเฮง เนี่ยบรรยากาศอยู่ในป่านะ เนี่ย พรุ่งนี้จะขึ้นเขานะครับ แล้วก็มีตะเบาะอีกต้นหนึ่ง ทั้งหมดก็จะเป็น หนึ่งสองสามสี่ห้าหกคนนะฮะ
เบาเงือบแต่งนะ เงือบมือกำราแต่ไหมอันนี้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 ตะเบาะตะเบาะเป่าอันนี้ อันนี้ตาสำรองอันนี้ตาเจียนะผู้ถือศีล นะครับ ลอยมาตอนนี้เป็นเนียมบอก อ่าหลวงตาแหลม <laughs> สรุดแหลม นะครับ นี่คณะที่จะขึ้นเขาพรุ่งนี้ นะฮะนี่อันนี้ฤาษีฤาษีผู้ อายุน้อยนะฮะนี่ คนนี้ สุดยอด นะเดี๋ยวค่อยอธิบายรายละเอียด นะฮะนี่ อันนี้เราอยู่ที่ ป่าไม้หน่วยป่าไม้รักษา ป่าไม้ของพนมภูตะแบง อันนี้เป็นส่วน ส่วน ส่วนส่วนตรงกลางนะฮะของภูตะแบง ส่วนธรรมไวดมนั้นอยู่ฝั่งทิศ ตะวันออกเฉียงใต้นะฮะ ตัวนี้ก็คือตะวัน ตะวันออกตรงๆแล้วกันตรงกลางภูเขานะฮะ นี่ก็มีรถที่เขา มาขึ้นเหมือนกันนะฮะอันนี้เป็นคณะทีมเรา ที่จะขึ้นอันนี้ลูกหาบ
លោកលើវត្តពឹងកាលោក យរត់
คนนี้ลูกหาบ
ឃើញលោក ប៉ុន្តែ ដល់ខ្ញុំ
คนนั้นก็ตะเบาะ
ខ្ញុំជួល បានបីម៉ែត្រ
นะฮะ นี่ก็ตาสำรองตาเจียผู้ถือศีล
អត់ហ៊ានជួលតា ឃើញ កិនពេលបានម្ភៃម៉ែត្រ
นะฮะแล้วก็ฤาษีคนหนึ่ง หนุ่มๆไม่ได้ไปไปพรุ่งนี้เพราะว่าจะมีคนมาพบ ก็เลยมี จะมีลูกหาบสองคนอีกคนหนึ่งยังมาไม่ถึง นะก็เท่ากับว่ามีสามมีหกคนพอดีเหมือนเดิมพระไปไม่ได้ ติด ไอ้ เสมาว่าเข้าพรรษา ครับรถก็จอดตรงนี้ อ่านี่สถานที่ทำการป่าไม้เขา นะฮะ อันนี้พวกวัยรุ่นที่จะ มาขึ้นเขาเหมือนกันวันนี้ วันนี้มีขึ้นหลายคนนะ อันนี้เป็นนัก ท่องเที่ยววัยรุ่น นะมาขึ้นเขาเหมือนกัน กลุ่มนี้ วัยรุ่นมาจากพนมเปญ อันนี้ทีมเรานะฮะ ทีมสาย <laughs> สายธรรม
จ้องวัวผมเราตั้งหัวไปตู
อันนี้ลูกหาบ ของที่เราไปก็ให้เขาสะพายนะ ผมไม่สะพายอะไรนะเพราะต้องการ ถ่ายรูปนะฮะ ทีมเรา นี่ฤาษี ที่นี่จะฤาษีมีนักพรตมีฤาษีเยอะนะที่นี่ อ๋อ ตรงนี้ก็มีไก่ ตอนจะขึ้นเขามี รูปปั้นหลวงปู่สวงนะฮะ นี่ นี่หลวงปู่อยู่ตรง ทางที่จะขึ้นเขา ทางโน้นก็มีปู่ฤาษีนะฮะ นี่ ตอนนี้ก็มีองค์ปู่ฤาษีนะฮะ นี่ ตรงนี้ที่ซื้อ เสียค่าบำรุงท้องที่ ตรงนี้ คณะของเรานะครับ ยังมีลูกหาบคนหนึ่งแต่ตามมาทีหลังเอาของมานะ คนแรกตะเบาะ แล้วก็คนที่สองลูกหาบคนที่สามตะเกีย คนของเรา แล้วก็ สำรองตะเกีย แล้วก็ผม นะครับ ทางขึ้นจะเป็นแบบนี้ ไหว อ๋อที่นี่เขา เขาจะมีเชือกเป็นบางจุดมีไม้ บันได <laughs> นี่ขึ้นอย่างนี้นะ อันนี้ป่าไม้เขาทำบันไดขึ้น ขณะที่มีทีมเราก็มีทีมวัยรุ่นตามมา เส้นทางขึ้นเขา ก็ ไม่ต่างอะไรกับ เเขาธมรัตนะฮะเพชรบูรณ์ นะฮะ ไม่ต่างกันเท่าไหร่ พอๆแต่ที่นี่โล่งกว่า นะแล้วก็โปร่งกว่า นะ นะคณะของเรา ตรงนี้ชันมาก ตรงไหนชันมากเขาจะเอาไม้ธรรมชาติ มาตีเป็นบันไดขึ้น อันนี้ ขึ้นมาได้สี่ร้อยเมตรแล้วนะ ตอนนี้ เส้นทางเป็นแบบนี้ ตอนนี้ วัยรุ่นมาติดสองคน สามคน อีกอีกอีกสามคน ยังอยู่ไหนไม่รู้ มีเพลงฟังด้วยนะ ครับพกลำโพงมา ในกระเป๋านี่มีข้าวสาร ของกิน ข้าว เอาไปถวายข้างบนวัยรุ่นนะฮะเขามา หกมาหกคนยังเหลือคนหนึ่งยังมาไม่ถึง อันนี้พวกแรงดี อันนี้คนขึ้นลงประจำอันนี้ นั่งพักกันนะฮะ ตอนนี้ อันนี้บ้านมันเม็ดเหรอ ตอนนี้ได้มันเจ็ด หกหกร้อยเมตรประมวยร้อยเฮ้ยงั้นบนร้อยยูเฮ้ย ไปให้จิบประมวยร้อยเฮ้ย
ថតទេ
ขึ้นเขาได้ประมาณ เจ็ดแปดร้อยเมตร จะพบ หน้าผานะมาถานี่ว้าวลง แล้วก็จะนี่จะมีรวงผึ้งนะ รวงผึ้งนี้ ผึ้งหลวง แล้วก็ทางขึ้นไป ทางขึ้นก็เขาลูกนี้ก็ถือว่าชันนะ ขึ้นตลอดเหมือนกัน แต่ว่าทางขึ้นจะสบายหน่อย อ่า เป็น คนมีคนขึ้นตลอดนะ เฉลี่ยวันหนึ่งก็สิบยี่สิบคนอะไรประมาณนี้ขึ้นตลอด มันก็เลย แต่ช่วงแบบนี้วันหยุด ช่วงเทศกาลเข้าพรรษานี่ก็ มีคนมาเที่ยวเยอะนะฮะ วันนี้น่าจะขึ้นถึงห้าหกสิบคน นะถือว่ามาก นะ อันนี้ก็มีองค์ปู่ฤาษี ที่นี่เขาจะนิยมถวายเนี่ยสกอกรบสกอกรบเนี่ยก็คือเป็นแปลเป็นไทยเป็นน้ำตาลก้อนนะก็คือลูกอม นะ ก็เดินขึ้นไปเรื่อย ตรงแถวนี้ยังมีคลื่นเพราะมันเป็นด้านหน้า เขานะ โอ้ตรงนี้ชันมาก ดูฮะขึ้นบันได อันนี้น้ำที่กักเก็บน้ำเอาไว้ให้คนมาลูบมาอะไรนะ น้ำที่มันออกซึมออกจากเขา นี่ก็ขึ้นแล้วก็เดินไปทางนู้น นะฮะ จุดชมวิวที่ ระดับเก้าร้อยเมตรนะฮะ นี่ฮะทั้งหมดมัน จะไปถึงจุดไปปลายทางเนี่ยมันแปดกิโลเมตร อันนี้เพิ่งจะได้เก้าร้อยเมตร ยังไม่ถึงหนึ่งกิโลนะฮะ ขึ้นมาถึงระดับเก้าร้อยเมตรตรงหน้าผานะฮะ จะมีรูปหลวงปู่สวงอยู่นะฮะ แล้วก็มีตู้บริจาคนะฮะ เป็นซอกหลืบเขานะฮะเป็นรอยแยก ขวามือ ก็จะเป็นบันไดขึ้นอีกแล้ว จะเป็นลักษณะนี้นะฮะ ช่องทางขึ้นเขาเนี่ย ตรงนี้ชันตลอดเลยนะ ขึ้นไปแบบนี้ เส้นทาง ขึ้นเขา ช่วงเก้าร้อยเมตรห้าสิบ นะฮะ ไปอย่างนี้นะ โน่น เมื่อเราขึ้นมา หนึ่งพัน เมตร จะมีแม่ค้ามาขายของ มีน้ำ มีก็มาม่า นะฮะอันนี้กลุ่มวัยรุ่นมาพร้อมกัน ก็จะมีพวกน้ำเย็นอะไรอย่างนี้คนบริจาคนะฮะ อ่ามาม่านี่กระป๋องละ อ่ามาม่าก็นุ่นครับ สามพันห้า นะนี่แม่ค้าขึ้นมาเมื่อเช้าเห็นอยู่ มวยป้วน มาร้อยเมตรอันนี้คือพันร้อยเมตรนะฮะ ตรงจุดนี้เออดีหน่อยทางเดิน สบายหน่อยนะฮะ เออเบาหน่อย นะฮะ ทางเดินธรรมชาติมากเลย นะ ถ้าใครมีแรงเดินก็ มาก็ดีนะ มีกำหนดคืนนี้ จะค้างบนเขานี่นะครับพรุ่งนี้เช้าถึงลง บนนี้จะมีรถไถรับจ้างนะฮะ ที่วิ่งไปบนเขาอีกทีหนึ่ง คือตอนนี้พอรถไถวิ่งได้มันไม่ชันมาก นะพ้นหนึ่งกิโลหนึ่งร้อยเมตรมาแล้วนะ นี่เราก็เดินไปเรื่อย นะ ทางข้างบนจะกว้างหน่อยเพราะว่าเป็นรถไถวิ่งนะฮะ มีรถไถวิ่ง รถไถเขาก็เอาแบกขึ้นมาแล้วมาประกอบข้างบน แบกเป็นชิ้นส่วนมานะฮะเมื่อก่อน ทางเป็น บรรยากาศธรรมชาติป่าแท้ๆนะฮะ บนเขา อันนี้บนเขาลูกแรกแล้วนะ ต่อไปก็เชื่อมเขาลูกที่สอง จุดหมายปลายทางทั้งหมดแปดกิโลเมตรบนเขานะฮะ ที่เราจะไปกัน นี่นะครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมอยู่จุดนี้ผมมาคนอยู่คนเดียวนะบนเขาภูตะแบง อันนั้น ตะเบาะตามมาแล้วนะ ตะเบาะทีมของเรา มาแล้ว ตอนนี้ก็ตรงจุดนี้มีผมแค่สองคนนะฮะ นี่เสียง สัตว์ป่านะฮะ แล้วก็ <laughs> ไม่พวกแมลงแมลงป่าอันนี้ก็เป็นทางแบบธรรมชาติจริงๆนะฮะ ธรรมชาติแบบ ป่าแท้ๆ นะฮะไม่มีอะไรเลย ครับ เนี่ยเส้นทางเป็นแบบนี้ ป่ายังเป็นป่าอุดมสมบูรณ์ นะฮะ ตอนนี้ผมอยู่กับ ดาบทหรือว่าตะเบาะนะฮะตะเบาะนี่แปลว่าดาบท ท่านชื่อนาฏ นามนามท่านชื่อนาฏ ท่านบวชตะเบาะมาเนี่ยสิบปีแล้วนะ ดับชนะมันน้องนโทษ ตั้งแต่พนมตะไบโทษ
នៅវត្តតាំងយូประจำ
ท่านบวชอยู่ บนเขานี้ที่วัดตังอยู่ที่เราจะไป ตลอดสิบปีท่านอยู่ที่นี่ตลอดนะฮะ นี่คือผู้ชำนาญทางอยู่ในป่านี้ นะครับ โยเธอไว้ เธอตุบตึกอ๋อ
ห้องน้ำ
เอาทรายไปทำห้องน้ำ เออ <laughs> อันนี้สองสองฤาษีนะฮะ อันนั้นฤาษีแปลงกาย อันนี้ฤาษีในชุด ถึงแล้วนะครับหลวงปู่สวง รูปปั้นนี่เหมือนมาก เสลยอยู่ คลิปนี้ผมขอจบแต่เพียงเท่านี้ พบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ